วันนี้ท่วมเลย
ท่วมท่วม มาท่วมมาถึงเนี่ยนู้น
จุดสองเราจะไปให้เขาดูจุดสองอีก จุดสองจุดที่มาทำมาแล้วน่ะ จะให้เขาทำเพิ่มเติมตรงไหนที่ท่านบอกว่าท่านบ้านท่านต่ำท่านอะไร
ใช่
เดี๋ยวแวะบ้านพี่
อันนี้คือทำแล้วทำแล้ว
เออเดี๋ยวแวะต้องบ้านบ้านท่าน
ไม่ไม่ไม่ถึงครับ
ฮะ
ไม่ถึงฮะไม่ถึงก็อยู่จุดนี้จุดนี้
เอาเขาอยู่จุดนี้ ถ้าจุดนี้ท่านยกเลิกท่านโอเคนะเออเขาเขาก็ไม่เขาก็ไม่มีปัญหา
ตรงหน้าบ้าน
ตรงหน้าบ้านไง
ไง
ไม่ถึงท่อมาไม่ถึง
ไม่ไม่หน้าบ้านติดอ่ะ
ขอขอขอเสริมว่า
เจ็ด
นี่ร้อย
อันนู้นร้อยสิบ
อันนี้ร้อยสิบร้อยสิบเนี่ยเห็นควรจะยกเลิก อันนี้นะในความเห็นนะเออแต่ไอตัวนู้นน่ะได้ทำแล้ว มันแก้ยากเอ่อถ้าทำต่อแต่ต้องไปเจาะไปอะไรที่ชาวบ้านต้องการอ่ะ เพิ่มเติมเอาทางออกอ่ะ ทางแก้ไขปัญหา แต่อันนี้ถ้ายกเลิกอ่ะ คุณต้องไปดูระเบียบดูอะไร
กลางไงให้ระบายน้ำข้างบน
คืออย่างที่บอกว่าคือมันมันทีเนี้ยคือแก้ไขสัญญาได้ไหม
ผมที่ผมมองอ่ะถ้า
แก้เปลี่ยน
ถ้ามาถึงถ้ามาถึงตรงเนี้ย ถ้ามาถึงตรงเนี้ย
ก็มันอยู่ในสัญญาตอนนี้มันยังมันมันอยู่การบริหารสัญญาไง
ตรงจุด ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
ปัญหาน้ำท่วมแล้วตอนนี้สิ่งที่เขาเอ่อวางท่อตรงนี้เพื่อระบายน้ำให้เร็วขึ้นใช่ไหมแล้ว แล้วไอ้ที่ชาวบ้านเขากังวลก็คือคุณระบายน้ำได้ทันตามความต้องการหรือเปล่าแล้วเขายังท่วมอยู่ไหมแค่นั้น
ตอนนี้ผมกำลังดูว่าที่จากตรงนี้ไปเนี่ยมันมีทางระบายน้ำขึ้นมาผมเลยสอบถามว่า แต่ก่อนเหมือนกับว่าพออยากได้น้ำด้วยในการทำนา ตอนนี้ถ้าไม่ใช่ผมก็เออ